ชาวลาวขอบคุณคนไทยเมื่อเห็นข่าวภารกิจช่วยเหลือชีวิตเด็ก 7 เดือนชาวลาว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Your Comment ครับ ข่าวเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2566 รถพยาบาลนำเด็กชายชาวลาววัย 7 เดือนเดินทางเร่งด่วนฝ่าการจราจรกว่า 500 กิโลเมตร จากหนองคายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬากรุงเทพมหานคร เพื่อผ่าตัดหัวใจ ภารกิจนี้ก็มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางโดยเริ่มออกเดินทางเวลา 7:30 น.และต้องนำส่งเด็กให้ถึงมือแพทย์ก่อนเวลา 14 นาฬิกา ระหว่างทางมีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด และผู้ใช้รถใช้ถนนเปิดเส้นทางให้ตลอดเส้นทาง จนเด็กถึงมือแพทย์ในเวลา 13:20 น.ทันตามกำหนด ภารกิจนี้เป็นโครงการในพระราชดำริ คัดเลือกเด็กชาวลาวที่ป่วยเป็นโรคหัวใจมารักษาตัวในไทยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หลังจากนั้นข่าวนี้ก็ได้ถูกแชร์และก็เสนอไปที่สำนักข่าวของลาวในหลายๆสื่อนะครับของลาว ทำให้มีชาวลาวจำนวนมากออกมาแสดงความคิดเห็นขอบคุณเจ้าหน้าที่และขอบคุณคนไทยที่ช่วยเหลือชาวลาวโดยไม่เลือกเชื้อชาติ เราก็มาฟังความคิดเห็นบางส่วนของคนลาวกันครับ ความคิดเห็นแรกครับ ไทยช่วยเด็กลาวเหมือนช่วยชีวิตผู้นำ นี่คือพี่ชายคนไทย พี่ชายของเรา ความคิดเห็นถัดไปครับ ไทยให้ความสำคัญกับทุกเชื้อชาติไม่ใช่เลือกเชื้อชาติ ความคิดเห็นถัดไปครับ ภูมิใจมากที่ได้เห็นประเทศไทยช่วยเด็กลาว ขอบคุณพี่น้องชาวไทยของเรา ความคิดเห็นถัดไปครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ไทยทุกภาคส่วนเป็นอย่างสูงที่ช่วยเหลือชาวลาว ความคิดเห็นถัดไปเขาก็ตัดพ้อประเทศตัวเองนะครับ เขาก็บอกว่าตัดภาพมาที่ประเทศของเราไม่เป็นแบบนี้ ความคิดเห็นถัดไปครับ ในประเทศไทยชีวิตต้องมาก่อนเงิน ต้องช่วยเหลือชีวิตคนก่อน อีกคนนึงครับ ก็ตัดมาที่ลาวอีกแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าเป็นที่ลาวรถติดไปไม่ได้ ความคิดเห็นถัดไปครับ เวลาทุกนาทีสำคัญจริงๆ ขอให้การรักษาผ่านไปด้วยดี ขอบคุณคนไทยที่ช่วยเหลือชีวิตเด็กน้อยชาวลาว ขอให้ปลอดภัย ความคิดเห็นถัดไปครับ ขอบคุณตำรวจไทยที่ช่วยเหลือเด็กลาว ถ้าเป็นลาวคงไม่มีตำรวจแบบนี้ ความคิดเห็นถัดไปครับ หัวใจคนไทยต่างจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดไปครับ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยไม่ได้มีแค่น้ำใจเท่านั้น แต่พวกเขายังคงให้คุณค่าความเป็นมนุษย์อีกด้วย เราควรนำมาเป็นแบบอย่าง แต่ว่ามันช่างต่างจากบางประเทศที่เห็นชีวิตมนุษย์ไม่ต่างจากสัตว์ ความคิดเห็นถัดไปครับ ต้องขอบคุณพวกเขาสำหรับความเมตตาของพวกเขา ความคิดเห็นถัดไปครับ ชื่นชมตำรวจไทยและคุณหมอค่ะ ขอบคุณคนไทย รักประเทศไทย คนไทยมีน้ำใจ ขอบใจมากหลาย จากใจคนลาว ความคิดเห็นถัดไปครับ เห็นแล้วน้ำตาไหล หมอช่วยชีวิตคนไม่ว่าคนนั้นจะมีเงินหรือไม่มีเงิน ประเทศไทยถึงได้เจริญ ขอบคุณครับ ประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ ตัดมาที่บางประเทศ มีแต่ลาวเท่านั้นแหละที่ไม่มีน้ำใจ ไม่ลืมตาดูประเทศเพื่อนบ้าน ว่าเขาให้ความสำคัญกับชีวิตคนขนาดไหน ความคิดเห็นถัดไปครับ ขอขอบพระคุณประเทศไทยและคนไทยทุกคนแทนน้องมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณคุณหมอและเจ้าหน้าที่ทุกท่านมากๆที่ให้ความช่วยเหลือ ขอบคุณประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ รักกันเด้อ ผูกพันกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว อะไรที่ดีเราก็รับเอาไว้ มันขาดกันไม่ได้ ตัดบัวยังเหลือใยเด้อ ความคิดเห็นนี้ขอใส่สำเนียงลาวนะครับ เบื้องแล้วขนหัวลุก ขอให้ปลอดภัยเด้อ อยากให้ลาวมีการพัฒนาสาธารณสุข เพื่อที่คนลาวจะได้ภูมิใจในโรงหมอของตนเอง ให้เหมือนกับในวิดีโอนี้ ความคิดเห็นถัดไปครับ ขอบใจทุกหน่วยงานไทยที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วทันท่วงที เจ้าหน้าที่เอาใจใส่เต็มที่ ขอบใจชาวไทยที่มีน้ำใจใจดีต่อประเทศลาว ความคิดเห็นถัดไปครับ คนไทยเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ ขอบใจตำรวจ พยาบาลและประเทศไทย ทำไมคนไทยถึงมีน้ำใจกับคนลาวปานนี้ ที่ประเทศลาว thank you เขาก็คือคำว่าขอบใจนะครับ ส่วนไทยเราก็มีขอบคุณกับขอบใจ ของคนลาวเขาจะพูดขอบใจตลอดนะครับ อย่าไปว่าเขาว่าทำไมไม่พูดขอบคุณ เพราะว่าลาวทุกอย่างเขาจะขอบใจขอบใจขอบใจหมดเลยนะครับ thank you ก็คือขอบใจ ส่วนไทยเรามาแปลกก็ขอบคุณสำหรับขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบใจสำหรับขอบใจเด็ก มันก็ต่างกันนิดนึงครับ ความคิดเห็นถัดไปครับ ชมเชยตำรวจไทยสุดยอด อยากให้พนักงานรัฐของลาวเป็นแบบนี้เด้อ ความคิดเห็นถัดไปครับ คอยซาบซึ้งในน้ำใจหลาย ขอแสดงความยินดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ที่ช่วยเปิดทางให้ทีมแพทย์สามารถเดินทางไปส่งเด็กที่โรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย ขอแสดงความขอบคุณในความมีน้ำใจของทุกหน่วยงาน ความคิดเห็นถัดไปครับ ชมเชยเจ้าหน้าที่ไทย ขอให้น้องปลอดภัย กลับมาสู่อ้อมกอดของพ่อแม่น้องเจ้าเด้อ ความคิดเห็นถัดไปครับ ประเทศไทยเขามีน้ำใจอยู่แล้ว ขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่มากๆครับ ความคิดเห็นถัดไปก็คนนี้ก็จะแหวกแนวกับเพื่อนนิดนึงนะครับ เขาอาจจะตกข่าวนิดนึงนะครับ ว่าโครงการนี้เขารักษาฟรีครับ เขาก็บอกว่ามั่นใจว่าต้องเป็นลูกเจ้าลูกนายแน่นอน ลูกเจ้าลูกนายคนมีกระตังเท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้ ความคิดเห็นถัดไปครับ ทุกประเทศต่างมีคนดีและคนเลวปะปนกันไป ดังนั้นถ้าเจอคนทำดีเราก็ต้องชมเชยอย่างสุดหัวใจ ขอบใจคนไทย รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคน หวังว่าเจ้าหน้าที่ลาวจะมีคนดีแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นถัดไปครับ สุดๆ พวกเขามีน้ำใจหลาย ขอชมเชยเจ้าหน้าที่ไทยที่มีความรับผิดชอบสูง ขอขอบใจตำรวจไทยทุกคน คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นเกรียนคีย์บอร์ดครับ หรือไม่เขาก็มีความคิดเห็นต่างจากคนอื่นนะครับ เขาก็คอมเมนต์สั้นๆง่ายๆว่าข่าวปลอม หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบเขานะครับ เขาก็บอกว่า คนแบบนี้ก็มีในโลก คอมเมนต์แบบไม่ดูอะไรเลย ถ้าคิดว่าเป็นข่าวปลอมแล้วมาคอมเมนต์ทำไม คนที่คิดได้แค่นี้ ฉันสงสัยจริงๆว่ามีสมองไหม ความคิดเห็นถัดไปครับ เป็นการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกที่ดีเลิศ ขอชื่นชมน้ำใจเจ้าหน้าที่ไทยและพี่น้องชาวไทยทุกคน ลาวไทยรักกัน ช่วยเหลือกันมาตลอด ความคิดเห็นถัดไปครับ ดูเอาความใส่ใจของตำรวจบ้านเขา ไม่ว่าจะเป็นคนประเทศใด เขาก็ให้ความสำคัญหมด ความคิดเห็นถัดไปครับ ข่าวจริงใช่ไหม ฉันอยากให้เจ้าหน้าที่ลาวดู แล้วเอาน้ำใจแบบนี้มาใช้ ถ้าข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะ ความคิดเห็นถัดไปครับ สาธุ ขอให้ปลอดภัย ขอบใจคนที่มีน้ำใจหลาย ชมเชยพี่น้องชาวไทยทุกคน ขอให้โชคดี แข็งแรง ร่ำรวย สาธุ สาธุ จบไปแล้วนะครับสำหรับความมีน้ำใจของคนไทย ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เราช่วยเหลือกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ